สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Ratha พานะครับ เรียนสาขาพืชศาสตร์นะครับ คณะเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ผมชื่อโซจันอาเชง เรียนสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะเกษตรศาสตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกายสุวิจักรวิจาเอ่อเรียนคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยา
ผมชื่อจำเริญชนครับ ชื่อเล่นชื่อจอมครับ เรียนคณะ ไอ ซี ที สาขา ไอ ที
ผมชื่อสแตนนานะครับ เรียนสาขาไอทีคณะ ไอ ซี ที ครับ
จำได้ครับ ก็ตอนแรกมาถึงที่นี่เป็นตอนกลางคืนเลยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า มหาลัยเราจะอยู่บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอนแรกไม่เคยรู้จักมหาลัยเราเลย ไม่เคยเห็นด้วย <coughs> มาตอนแรก แล้วก็มีพี่พี่ปอยกับพี่อะไรอะจำชื่อไม่ได้ที่ไปหลับอ่ะ
อ่าตอนตอนที่มาครั้งแรกครับ ตอนนั้นผมมาถึงน่าจะเป็นดึกแล้ว ตอนแรกเลยก็เห็นภูเขาก็เลยโอ้โหสวยแล้วก็อากาศดีมากครับ ตอนมาครั้งแรกมันรู้สึกดีครับ ชอบที่นี่เลย
ผมรู้สึกตื่นเต้นแบบว่าสดใสตอนตื่นมาก็ธรรมชาติดีชอบครับ
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาเรียนที่ประเทศไทย แล้วก็เอ่อตั้งใจว่าอยากพยายามศึกษาให้จบ แล้วก็หางานทำให้ได้ครับ
ชอบบรรยากาศมากที่สุดครับ บรรยากาศที่นี่ดีมาก เป็นแบบธรรมชาติทำให้เรารู้สึกแบบคลายเครียดอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็มีแบบออกกำลังกายมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนที่น่ารักน่ารักเพื่อนคนไทย <coughs> อาจารย์ก็ใจดี พี่ๆก็ใจดีหมดเลยครับ
อ่ามีความสุขมากครับ เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ดูแลดีแล้วก็พี่ๆที่อยู่กองทุนเขาก็เลยช่วยดูแลมากครับ มาครั้งแรกก็เรื่องภาษาก็อ่อนไม่ค่อยรู้ เขาก็เลยดูแล take care แล้วก็เพื่อนๆช่วยไปหาอาจารย์พาไปหาอาจารย์แล้วก็ช่วย
ชอบสถานที่แบบว่าชอบธรรมชาติ แล้วก็ชอบคนที่นี่ครับทางอาจารย์เพื่อนๆและคนอื่นทั้งคนขายอาหารชอบทุกคนครับ
ถ้าได้มาเข้ารวมเข้าเรียนที่นี่เราก็อยากให้ตั้งใจเรียน แล้วก็ตั้งใจรู้จักเพื่อนให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนเป็นการความสามัคคีรู้จักกัน <coughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้คุ้มค่ามากที่สุด เพราะว่าตอนออกไปนี่เราจะคิดถึงคิดถึงมากตอนที่ออกไปทำงานเราก็คิดถึงตอนเวลาเรียนบรรยากาศตอนเรียน
เออ
คิดถึงเพื่อนคิดถึงอาจารย์คิดถึงพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากจะบอกว่าขอให้น้องๆพยายามเรียนแบบว่าขยันศึกษาค้นหาความรู้ให้มากที่สุดในช่วงเวลาที่กำลังศึกษาอยู่
ก็ขอให้น้องๆอ่ะพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ครับ ไม่ต้องให้แบบเกินตัวไปหรอกครับ เราก็ทำอะไรได้ดีที่สุดแล้วไม่ให้เสียใจภายหลังว่า แล้วสิ่งที่ได้เรียนรู้ที่นี่จะได้ใช้แน่ๆในชีวิตภายนอกครับ
อยากจะขอบคุณมหาลัยพะเยาแล้วก็ ท่านอธิการบดีนะครับที่ให้โอกาสพวกผม มา ศึกษาอบรมที่นี่ครับ จนถึง สามารถหางาน
ได้เรียนรู้ได้เรียนรู้
ทำได้
ใช้ชีวิตในที่นี่รู้จักเพื่อนรู้จักอาจารย์รู้จักพี่ๆได้ ได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมายในชีวิตเลยครับ ก็ขอบคุณมากครับ
รู้สึกภูมิใจมากที่ได้จะเป็นนิสิตของมพะเยาครับขอขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดนะครับเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ทุกคนครับแล้วก็พี่ๆด้วยครับ
ครับขอขอบคุณพระเทพที่ให้ทุนแล้วก็ขอบคุณมหาลัยด้วย แล้วขอบคุณอย่างยิ่งก็อาจารย์ที่ได้สอนให้ความรู้มาตลอดเวลาแล้วก็เพื่อนๆที่ช่วยเหลือ
งามดังแดนแผ่นดินสวรรค์
ก็ต้องมี
<laughs> ไม่มีใครจำได้
ก็ต้องมีเพลงมา
โอ้ผาลอย หัวใจ หยด ลอยกลับคืนมาให้เราให้เราได้รักได้เรียน